สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดโครงการที่เราได้ลงพื้นที่นะคะ เป็นโครงการประเมินความโปร่งใส ITA ค่ะ ขององค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงอำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา โดยมีสมาชิกในกลุ่มดังต่อไปนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวประนอมแก้วบัณฑิต รหัสนักศึกษา 6440901120 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุธัญญา นาพิบูลย์ รหัสนักศึกษา 6440901138 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนายกฤษดาแก้วไพลี รหัสนักศึกษา 6440901144 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายกิตนา กำสน้อย รหัสนักศึกษา 6440901146 ครับ
ค่ะสำหรับ ประเด็นแรกที่จะพูดนะคะนั่นก็คือข้อมูลองค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะและรางวัลที่ได้รับนะคะ ค่ะข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับแผนยุทธศาสตร์นะคะนั่นก็คือ ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยนะคะว่าด้วยเรื่องการจัดทำแผนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประจำปีพุทธศักราช 2548 นะคะข้อ 16 ได้กำหนดไว้ว่าให้มีแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่นซึ่งเป็นแผนระยะยาวเพื่อกำหนดทิศทางการพัฒนาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทางด้านสังคมเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมแต่มิได้กำหนดห้วงระยะเวลาของแผนยุทธศาสตร์นี้ไว้นะคะ ค่ะโดยแต่ละท้องถิ่นนะคะ ผู้กำหนดห้วงระยะเวลาเนี่ยต้อง ขออภัยค่ะโดยให้คำนึงถึง ความที่เป็นสะดวกนะคะแล้วก็แผนยุทธศาสตร์การพัฒนาเนี่ยค่ะเป็นว่าด้วยแผนเศรษฐกิจและสังคมขององค์กรการปกครองท้องถิ่นค่ะ ซึ่งแสดงถึงวิสัยทัศน์พันธกิจและจุดมุ่งหมายเพื่อพัฒนาในอนาคต โดยให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติค่ะแผนการพัฒนา บริหารราชการ หรือไม่ก็แผนยุทธศาสตร์นะคะการพัฒนาจังหวัดอำเภอและแผนชุมชนองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงของเรานะคะก็ได้มีการจัด ทำแผนยุทธศาสตร์ขึ้นโดยกำหนดห้วงระยะเวลาไว้ ปี 2563 ถึง 2566 เป็นระยะเวลา 3 ปีค่ะ ซึ่งในปี 2564 องค์การบริหารส่วนตำบลมีความจำเป็นต้อง วางแผนการพัฒนา 3 ปีนั่นก็คือปี 2565 และปี 2568 ซึ่งแผนยุทธศาสตร์นั้นนะคะไม่ได้ ครอบคลุมแผนพัฒนา 3 ปี 2564 ก็จะทำให้แผนนี้นะคะ กลับมาทบทวนแผนยุทธศาสตร์ให้แล้วเสร็จ เพื่อให้ครอบคลุมแผนพัฒนา 3 ปีนั่นเองค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะ ค่ะและสำหรับปัจจุบันนะคะ การบริหารขออภัยค่ะ การบริหารส่วนตำบลสำโรงนะคะ มีศักยภาพด้านการพัฒนาจุดที่เป็นประโยชน์นะคะ ในการดำเนินกิจการดำเนินงานในอนาคตต่อไปค่ะ โดยใช้เทคนิค SWOT นะคะ นั่นก็คือเป็นเครื่องมือดังนี้ค่ะ 1 ก็คือการวิเคราะห์จุดแข็งค่ะ เป็นการพิจารณาปัจจัยในองค์กรบริหารส่วนตำบลสำโรงของเรานั่นเอง โดยประเมินข้อได้เปรียบหรือจุดเด่นของทรัพยากรค่ะ ข้อ 2 นะคะ นั่นก็คือการวิเคราะห์จุดอ่อนค่ะ เป็นการพิจารณาปัจจัยในองค์กรของพื้นที่นั้นๆนะคะ โดยประเมินจากข้อเสียเปรียบหรือจุดด้อยของทรัพยากรทางการบริหารงานค่ะ ซึ่งเป็นปัญหาหรืออุปสรรคที่ขัดขวางมิให้การดำเนินงานนั้นบรรลุผลสำเร็จได้ ส่วนข้อที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นการวิเคราะห์โอกาสค่ะ นั่นก็คือเป็นการพิจารณาปัจจัยภายนอกองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงค่ะ โดยประเมินโอกาสหรือเงื่อนไขที่คาดว่าจะเอื้ออำนวยต่อการบริหารพัฒนานะคะ ให้มันบรรลุผลสำเร็จนะคะ ก็ซึ่งจะพิจารณาตัวแปรทางด้านต่างๆค่ะ เช่นระบบเศรษฐกิจ การเมือง การปกครอง เทคโนโลยี เป็นต้นเนี่ยค่ะ 4 ก็คือการวิเคราะห์ภาวะคุกคามหรือข้อจำกัดค่ะ เป็นการพิจารณาปัจจัยองค์กรภายนอกค่ะ 5 ก็คือการเสริมสร้างแรงบวกค่ะ หรือพลังบวกให้องค์กรนี้ขับเคลื่อนไปได้ดีค่ะ สไลด์ถัดไปเลยค่ะ ค่ะสำหรับบุคลากรคณะผู้บริหารนะคะของอบต.สำโรงนั้นก็มีหนึ่งก็คือนายประเทือง ภักเกษมนะคะ คือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงค่ะ นายชูชาติชุ่มเกษมคือรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงค่ะ และนายประเสริฐเอี่ยมสำโรงค่ะ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรง นายบรรเทาแก้วสำโรงค่ะ เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรง นางระพีพันธ์สุวัฒนพันธ์ค่ะ ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรง นางสาวเอ็มออนค่ะ สุริยะวงศ์ รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรง นางวิมลนันท์ดุษฎี หัวหน้าสำนักปลัดการบริหารส่วนตำบลสำโรงค่ะ นางระพีพันธ์สุขวัฒนพันธ์ ปลัดการบริหารส่วนตำบลสำโรง รักษาราชการแทน ผู้อำนวยกองการคลังค่ะ แล้วก็นางสาวเอ็มออนสุริยะวงศ์นะคะ รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรง รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองการศึกษาค่ะ และก็นายอรุพงศ์นะคะ พระเดชกิ่ง เป็นนายช่างโยธาอาวุโสค่ะ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองช่างค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะ สไลด์ถัดไปอะค่ะ ค่ะ และสมาชิกสภาอบตนะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ ขออภัยค่ะ เมื่อสักครู่มันเด้งออก ค่ะสำหรับสมาชิกสภาอบตนะคะ ก็จะมีนายรวมแสงผักแว่นค่ะ เป็นประธานสภาอบตค่ะ นายโชคอำนวยบุษบาสะน้อยนะคะ ก็คือรองประธานอบตค่ะ แล้วก็นางระพีพันธ์สุวัฒนพันธ์นะคะ เลขานุการสภาอบตค่ะ นางชนิดาชุ่มเกษมนะคะ สมาชิกสภาอบตหมู่1ค่ะ นายสายชนน้อยพริงนะคะ สมาชิกอบตหมู่2ค่ะ นายธีรพงษ์คำวิเชียรรองนายธีรพงษ์คำวิเชียรสมาชิกอบตหมู่2ขออภัยเมื่อสักครู่นะคะ นายสายชนน้อยพริง สมาชิกอบตหมู่3นายกิติศักดิ์ชิมสำโรง สมาชิกอบตหมู่4นายวิโรจน์ชอบสำโรง สมาชิกอบตหมู่5นายพรชัยเพียรสำโรง สมาชิกอบตหมู่7นายอำนวยเผากลาง สมาชิกสภาอบตหมู่ที่8และสุดท้ายนะคะ ก็คือนายเสน่ห์ยันสำโรงค่ะ สมาชิกอบตหมู่ที่9ค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะ
แนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนะครับ แนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง และวิวัฒนาการเกี่ยวกับรูปแบบการปกครอง ซึ่งมีความหมายและความสำคัญต่อการปกครองท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีกระจายอำนาจการปกครอง ทฤษฎีรวมอำนาจการปกครอง ซึ่งผู้ศึกษาจะได้ทำการศึกษาตามลำดับดังนี้ แนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องที่เกี่ยวกับการปกครองท้องถิ่น แนวคิดและทฤษฎีเกี่ยวกับการปกครองท้องถิ่น ในการปกครองระบอบประชาธิปไตย มีการจำแนกรูปแบบออกเป็นหลายประการ ซึ่งรูปแบบที่ประเทศไทยนำมาใช้ เป็นแนวทางในการปกครองและกำหนดโครงสร้างการปกครอง สไลด์ถัดไปครับ ความหมายของการปกครองส่วนท้องถิ่น การปกครอง ท้องถิ่นในรูปของการปกครองตนเอง เป็นเรื่องที่มีความสัมพันธ์กันอย่างมากกับแนวคิดและทฤษฎีในการกระจายอำนาจ ได้มีนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒิ ขออภัยครับ ได้มีนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒิ หลายท่านได้ ให้ความ หมายไว้ดังนี้ การปกครองส่วนท้องถิ่นหมายถึง การปกครองที่รัฐบาลกลางให้อำนาจหรือกระจายอำนาจไปให้หน่วยการปกครองท้องถิ่น เปิดโอกาสให้ประชาชนในท้องถิ่น ได้มีอำนาจ ในการปกครองร่วมกันทั้งหมด หรือเป็นบางส่วน ในการบริหาร ท้องถิ่น ย่อมเป็นรัฐบาลของประชาชน โดยประชาชนและเพื่อประชาชนดังนั้น การบริหารการปกครองท้องถิ่นจึงจำเป็นต้องมีองค์กรของตนเอง อันเกิดการกระจายอำนาจของรัฐบาลกลาง โดยให้องค์กรอันมิได้เป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลกลาง มีอำนาจในการตัดสินใจ และบริหารงานภายในท้องถิ่น ในเขตอำนาจของ ตน การปกครองส่วนท้องถิ่นหมายถึง องค์การที่มี อาณาเขตแน่นอน มีประชากรตามหลักที่กำหนดไว้ มีอำนาจการปกครองตนเอง มีการบริหารการคลัง ของ ตนเอง และมีสภาท้องถิ่นที่สมาชิกได้รับการเลือกตั้งจากประชาชน การปกครองท้องถิ่นนั้นหมายถึง หน่วยการปกครองที่มีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวข้องกับ การให้บริการประชาชนในเขตพื้นที่ ใดโดยเฉพาะและหน่วยงานปกครองดังกล่าวสไลด์ถัดไปครับ อีกหน้าหนึ่งครับต่อไป ถอยหลังครับถอยหลัง การปกครองท้องถิ่นหมายถึงหน่วยการปกครองซึ่งรัฐได้จัดตั้งขึ้นและให้มีอำนาจ ปกครองตนเอง มีสิทธิตามกฎหมาย และต้องมีองค์กรที่จำเป็นในการปกครอง รัฐบาลกลางจะมอบอำนาจในการปกครอง ร่วมผิดชอบทั้งหมดหรือเพียงแต่บางส่วนในการบริหารภายในขอบเขต อำนาจหน้าที่และ อาณาเขตของตนที่กำหนดไว้ตามกฎหมายการปกครองส่วนท้องถิ่น คือการให้คนในท้องถิ่นมีอิสระในการปกครองกันเอง กล่าวอีกนัยหนึ่งคือการ ปกครองตนเองโดยประชาชนในท้องถิ่น ซึ่งแนวคิดดังกล่าวมีพื้นฐานจากหลักการกระจายอำนาจการปกครอง ที่หมายถึงการที่รัฐมอบอำนาจการปกครองให้องค์กรอื่นๆ ที่ไม่ใช่องค์กรส่วนกลางจัดทำบริการสาธารณะบางอย่างภายใต้การกำกับดูแลของรัฐ ทฤษฎีว่าด้วยการก่อกำเนิดอำนาจของฝ่ายปกครองทฤษฎีว่าด้วยการก่อกำเนิดอำนาจของฝ่ายปกครองที่ปกครองมีที่มาจากแนวคิดตามหลักเกณฑ์สไลด์ถัดไปครับ แนวคิดทฤษฎีเกี่ยวกับองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรง ประวัติความเป็นมา ตำบลสำโรงจัดตั้งเป็นสภาตำบลสำโรงเมื่อปี พ.ศ. 2538 และมีประกาศกระทรวงมหาดไทยลงวันที่ 16 ธันวาคม 2539 จัดตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลในปี 2540 และได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาฉบับประกาศทั่วไปเล่ม 113 ตอนพิเศษ 52 ง ลงวันที่ 25 ธันวาคม 2539 และทำให้สภาตำบลสำโรงได้ยกฐานะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรง ตั้งแต่วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2540 จนถึงปัจจุบัน และอาณาเขตองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงตั้งอยู่ทิศตะวันออกของอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอปักธงชัยประมาณ 13 กิโลเมตร มีพื้นที่ทั้งหมด 29,375 ไร่ ประมาณ 42 ตารางกิโลเมตร คิดเป็นร้อยละ 2.01 ของพื้นที่อำเภอปักธงชัย
ข้อมูลการปกครอง หมู่ 1 บ้านโพนทราย จำนวนครัวเรือน 137 จำนวนประชากรชาย 241 จำนวนประชากรหญิง 236 จำนวนประชากร 477 หมู่บ้านที่ 2 บ้านชุม บ้านขุนละคร 112 จำนวนประชากรชาย 213 หมู่บ้านที่ 10 บ้านโพนทราย บ้านโพนทรายใต้ จำนวนประชาครัวเรือน 61 จำนวนประชากรชาย 108 จำนวนประชากรหญิง 119 จำนวนประชาสไลด์ถัดไปค่ะ วิสัยทัศน์การพัฒนาท้องถิ่น การคมนาคม สะดวก สาธารณูปโภคทั่วถึง พัฒนาการอาชีพเคียงคู่การศึกษา ชาวประชากรอยู่ดีมีสุข วิสัยทัศน์การพัฒนาองค์กร องค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงมุ่งมั่นพัฒนาคมและ สรรสร้างทีมงานเพื่อให้บริการด้วยจิตอาสา ใช้เทคโนโลยีเพื่อความก้าวไกลและพัฒนาร่วมนำพา เป็นองค์กรพอเพียงสไลด์ถัดไปค่ะ มึงแป๊บหนึ่งได้ไหม มันมองไม่เห็น อำนาจหน้าที่ของอบต.องค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงมีอำนาจหน้าที่ตามที่กำหนดไว้ ตามพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลฉบับที่ 7 พ.ศ. 2562 และตามพระราชบัญญัติกำหนด แผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2542 มีดังนี้ พระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลฉบับที่ 7 พ.ศ. 2562 กิจการที่องค์การบริหารส่วนตำบลมีหน้าที่ต้องทำในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลดังนี้ 1. จัดให้มีการบำรุงรักษาทางน้ำและทางบก 2. รักษาความสะอาดของถนนทางน้ำทางเดินและที่สาธารณะรวมทั้งกำจัดมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล 3. ป้องกันโรคและระงับโรคติดต่อ 4. ป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัย 5. จัดการ ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษาศาสนาวัฒนธรรมและการฝึกอบรมให้แก่ประชาชน รวมทั้งการจัดการหรือสนับสนุนการดูแลและพัฒนาเด็กเล็กตามแนวทางที่เสนอ แนะจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา 6. ส่งเสริมและการพัฒนาสตรีเด็กเยาวชนผู้สูงอายุและผู้พิการ 7. คุ้มครองดูแลและบำรุงรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 8. บำรุงรักษาจารีตประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรมอันดีของท้องถิ่น 9. ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่ทางราชการมอบหมายโดยจัดสรรงบประมาณหรือบุคลากรให้ตามความจำเป็นและสมควร 10.
10 รักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อยและการดูแลจราจรส่งเสริมสนับสนุนหน่วยงานอื่นในการปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าว สไลด์ถัดไป โครงสร้างขององค์การบริหารส่วนตำบลสำโรง
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรง รองนายก เลขานุการ บริหารส่วนตำบลสำโรง ประธานสภาอบต.สำโรง รองประธานสภา อบต.สำโรง เลขานุการสภาอบต.สำโรง สมาชิกสภาอบต.สำโรง สไลด์ถัดไปค่ะ แนวคิดทฤษฎีเกี่ยวกับ ขออภัยค่ะ แนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับรางวัลประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วย งานภาครัฐ ITA แนวคิดการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสใน การดำเนินงานของหน่วย งานภาครัฐ ได้กำหนดดัชนีในการประเมินที่คำนึงถึง หลักธรรมาภิบาล จรรยาบรรณสากลและวัฒนธรรมของประเทศไทยเป็น หลักรวมถึงข้อเท็จจริงของ การทุจริตที่เกิดขึ้นภายในหน่วยงานภาครัฐ สไลด์ถัดไปค่ะ ขั้นตอนการดำเนินงานและเทคนิควิธีการ ประชุมวางแผนมอบหมายงานให้แต่ละฝ่ายเพื่อที่จะนำไปเผยแพร่ข้อมูลและประชาสัมพันธ์ ITA ตั้งคณะกรรมการใน การทำภารกิจติดตามดูแลผู้ที่ได้รับมอบหมายงานแผนบริหารความเสี่ยงการป้องกันการทุจริต 1. ตั้งเป้าหมายในการทำงาน 2. วางแผนก่อนลงมือทำ 3. แบ่งงานใหญ่ออกเป็นงานย่อยที่สามารถจัดการได้ง่ายขึ้น 4. จัดลำดับความสำคัญ สไลด์ถัดไปค่ะ 5. หลีกเลี่ยงการทำงานหลายอย่างในเวลาพร้อมกัน 6. ทำตามแผนการทำงานจนกว่าจะบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ สไลด์ถัดไปค่ะ ปัจจัยแห่งความสำเร็จ ความสามัคคีของบุคลากรในองค์กร บุคลากรในองค์กร มีคุณภาพและศักยภาพในการทำงาน ปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินภารกิจ เชี่ยวชาญด้าน การสื่อสารออนไลน์ ประชากร ขออภัยค่ะ ประชาชนบางส่วนไม่มีส่วนร่วมในการ ลงแบบสอบถาม สไลด์ถัดไปค่ะ สรุปและอภิปราย รายผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนิน งานของหน่วยงานภาครัฐ การประเมิน ITA เครื่องมือ การประเมินเชิงบวก ที่มุ่งพัฒนาระบบราชการ ไทยในเชิงสร้างสรรค์ มากกว่า มุ่งจับผิด เปรียบเสมือนเครื่องตรวจสุขภาพองค์กร ประจำปี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อหน่วยงานภาครัฐทั่วประเทศได้ทราบถึงสถานะและปัญหา การดำเนินงานด้านคุณธรรมและความโปร่งใสขององค์กร ผลการประเมินที่จะช่วยได้หน่วยงานภาครัฐสามารถนำไปใช้ ในการปรับปรุงพัฒนาองค์กร ให้มีประสิทธิภาพในการปฏิบัติ งานการให้บริการสามารถอำนวยความสะดวกและตอบสนองต่อประชาชนได้มากยิ่งขึ้น พวกเราขอจบ การนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต่อไปจะเป็นภาพผนวกที่เราได้ลงพื้นที่นะคะ สไลด์ถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ